นี่คือรูปปั้นท่านฤาษี ปั้นโดยแรงบันดาลใจของยะคูไก่ เจ้าอาวาสวัดอ่างคำ บ้านอ่างคำ ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย สร้างโดยแรงบันดาลใจของเพิ่น ปั้นเองกับมือได้ ยะคูไก่ เพิ่นเว้าเพิ่นจาให้ฟัง เว้าเพิ่นสร้างเองปั้นเองได้ อันนี้ หม่องนี้ก็มีอันรูปปั้นพญานาคได้ อันในต้นโพธิ์ อันนี้ต้นโพธิ์บ้านอ่าง ตำบลนาตาล หรือบ้านอ่างคำนั่นแหละ อันเดียวกัน เขาเจ้าแยกบ้านเนาะ แต่ก่อนก็วัดบ้านอ่าง อันนี้ วัดบ้านอ่างละ อันนี้ แต่ก่อนเนาะ อันนี้กุฏิอันหลวงพ่อเพิ่นที่เสียชีวิตแล้วได้ อันนี้ หลวงพ่อวาด อันนี้ กุฏิหลวงพ่อวาดได้ เพิ่นเสียชีวิตแล้ว เพิ่นผู้สร้าง ผู้แปลงว่าง่าย แต่แต่ก่อนคือว่าวัดบ้านอ่าง บ้านอ่าง วัดบ้านอ่างละอันนี้ กกโพธิ์นี่เกิดมาก็เห็นเลยได้ นี่ละ อันผู้สร้างผู้แปลงคือยาคูไก่ ปั้นเองกับมือ ปั้นนั้น ท่านฤาษีหรือพระฤาษีแหละ รูปปั้นพระฤาษีอันนี้ บริเวณวัดบ้านอ่างคำ ตำบลนาตาลนี่แหละ ข้าเอาเรื่องจริงผ่านจอมาให้เบิ่งเรื่องคนปั้นคือว่าง่ายๆ ยาคูได้เป็นผู้ปั้นว่าง่าย ปั้นนั้น รูปปั้นท่านฤาษีหรือว่าพระฤาษีอันนี้ ต้นโพธิ์นี่ก็ใหญ่เท่าใด เกิดมาก็เห็นแล้วต้นโพธิ์อันนี้ เพราะผู้ข้าเป็นคนบ้านนี้ได้ ผู้ข้าเป็นคนบ้านนาอ่างนี่ละ อันนี้ก็คือวัดบ้านนาอ่างอะไรนี่ แต่เพียงแต่ก็เปลี่ยนแปลง แยกบ้านเขาเรียกว่าบ้านอ่างคำ บ้านอ่างคำเนาะ ที่จริงก็บ้านนาอ่างหั่นละ บ้านนั้นนี่ฮะ มาเปลี่ยนแปลงเป็นวัดบ้านอ่างคำ ที่จริงวัดบ้านอ่างได้หม่องนี่ฮะ บริเวณนี้ ต้นโพธิ์นี่ก็เกิดมาเห็นโลด ต้นโพธิ์เดี๋ยวนะ ต้นโพธิ์วัดบ้านอ่างหรือว่าบ้านอ่างคำอันนี้ เจ้าสร้างมาเฮิงมาได้ อันพญานาคนี่ก็ได้โพ จนฮากไม้จนป่งหุ้มแล้วโพ ไม่น้อยปีได้ สร้างอันพญานาคนี่ก็ได้ นี่คือศาลาเลย ศาลา ศาลาวัดบ้านอ่างคำหรือบ้านอ่างนั่นละ อันเดียวกัน ตอนแลงใกล้สิค่ำนะผู้ข้า มาวัดมาวามื้อนี้ มาเว้ามาจา เรื่องเจดีย์แล้วก็เรื่องนี่แหละ รูปปั้นหลวงปู่ไก่เป็นผู้สร้างผู้แปลง ปั้นเองกับมือว่าไงเพิ่นเว้า ยาคูได้เป็นพระเป็นยาคูเพิ่นน่ะเก่งเรื่องศิลปะว่าง่าย ศิลปะวัฒนธรรม ปั้นเองด้วยแรงบันดาลใจของครูบาไก่ แต่ก่อนนั้นพระวาดได้เป็นเจ้าอาวาสว่าง่ายครับ เพราะอันพระวาดสวรรคตเพิ่นไปเรียกว่าเสียชีวิตว่าง่าย ก็เลยเป็นตำแหน่งอัตโนมัติยาคูไก่ครูบาไก่เป็นตำแหน่งเจ้าอาวาสแทนว่าง่ายนะแต่เพิ่นเสียหลายปีได้อันเจ้าอาวาสเสียหลายปีแล้วผู้อันสร้างมีกุฏินี่พระวาดได้นี่กุฏิกุฏิพระวาดบ้านนาอ่างได้นี่เพิ่นนอนอยู่นี่ตะกี้ได้แต่ว่าเพิ่นได้อันเพิ่นบ่ได้อยู่แล้วไงก็คือไผก็บ่ได้อยู่ได้อยู่ผู้ใกล้เพิ่นก็บ่อยู่ในกุฏินี่เพิ่นอยู่หมู่อื่นไปกุฏิกุฏิกุฏิอื่นไว้ง่ายหมู่บ่มีไผอยู่กุฏิหลังนี่ว่างเปล่าไว้ง่ายนี่อยู่คนละกุฏิได้กันอยู่คู่นบไว้ง่ายอยู่ไกลนั่นก็ได้เบิ่งเราเฮ็ดเราสร้างก็คือแต่อันอันรูปปั้นในฤาษีนี่ก็ได้นี่อยู่ไกลแต่เฮ็ดอันปั้นเองกับมือนี่ก็ได้ไปเดี๋ยวคนนั้นถามเราผู้ข้าถามเราว่ามันไผปั้นแล้วก็ว่าเราแล้วปั้นนี่ล่ะรูปปั้นในครูไก่แรงบันดาลใจปั้นกับมือ